สวัสดีค่ะ Random Clip นะ เป็นคลิปสั้นนะเพื่อนนะ ถามว่าตอนนี้เขาอะรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆในเวลานี้นะคะ พานบุญจับนางมโนราค่ะ พระนางสุพรรณมัจฉาแล้วก็เทพพระพฤหัสบดี ในความหมายเนี่ยตอนนี้มันหมายถึงว่า เขาอะ ไปไหนจากคุณดิ้นไม่พ้นหนีกันไม่หลุดอะค่ะ คุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้เพราะว่าเทพพระพฤหัสบดีนะคะ ถ้าเราดูตามหน้าไพ่อะคือ1เขาอยู่ตัวคนเดียวเห็นไหม สองเขาอาจจะเป็นคนเดินทางไหมคะ แล้ว3มีการส่องแน่ค่ะเนี่ยเห็นไหมเขามองคุณจากที่ไกลๆนะ อันนี้แท็บเล็ตไหมเหมือนอย่างไงอันนี้จริงๆคือกระดานชนวนนะเพื่อน แต่ก็เปรียบเสมือนกับแท็บเล็ตค่ะ มองอยู่ไกลๆ เขาอาจจะมีการเดินทางไหมคะช่วงนี้แล้วก็ มองเพื่อนส่องเพื่อนอยู่ในที่ไกลๆแบบนี้นะคะเขาที่บอกว่าหนีกันไม่พ้นดิ้นกันไม่หลุดเพราะมันเป็นพลังงานคู่เนี่ยค่ะ เห็นไหมพานบุญจับนางมโนราคุณยังมีวาสนากับเขาอยู่เลย ยังมีห่วงผูกขากันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือยังมีวาสนาต่อกันนะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์แบบเราจะอยู่ดูแลกันไปนะคะ ดูแลทุกข์ดูแลสุขอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นความรักแบบชายชายหญิงหญิงก็ได้เหมือนกันนะคะ ในกรณีนี้นะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไป ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ ขอบคุณค่ะ